แฟนๆ แห่คอมเมนต์สนั่น ก้อย- ตูน หลุดชื่อลูกชายบอกเลยว่าพีคมาก อุ้มท้องลูกชายคนแรกเป็นเวลากว่า ห้า เดือนแล้วสำหรับคู่รักตูน บอดี้สแลม และก้อย รัชวินที่ล่าสุดสาวก้อยก็ได้ชวนแฟนๆ ร่วมกันทายชื่อลูกชาย พร้อมเผยคำใบ้ชัดๆ และถ้าหากใครทายถูกก้อยตูนก็จะมีรางวัลให้ด้วย โดยสาวก้อยได้เผยคำใบ้เอาไว้ว่า มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกแก้เครียดค่ะ ชวนมาทายชื่อเบบีกัน หลังจากทายเพศกันไปแล้ว แม่ก็ได้ให้คำใบ้ว่า ชื่อลูกชายเป็นชื่อที่อยู่ในเนื้อเพลงของ Body Slam ซึ่งทุกคนก็บอกว่ากว้างมากๆ คราวนี้แม่ใบ้เพิ่มอีกนิดนึงว่า เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มครามและวิชาตัวเบาค่ะ ใครอยากร่วมสนุกเข้ามาดูกติกาได้ที่ เฟซบุ๊ค rachwin Journal ผู้ที่โชคดีทายถูก ยี่สิบ คนแรกจะได้รับ เค ที Set เสื้อวงร็อก เค ที หน้ากากลายหมูเป็ด ซีดี เพลงเวลามีน้อย ที่ผลิตขึ้นเพื่อทำบุญให้น้องๆ โรงเรียนคนตาบอดและบ้านลูกเหลียง ก้อยกับพี่ตูนก็แอบซื้อเก็บไว้เอง เพื่อจะได้ร่วมทำบุญด้วย ครั้งนี้มีการแจก ยี่สิบ เซตนะคะ ถ้ามีคนทายถูกถึง ที่พิเศษคือมีลายเซ็นพี่ตูนทุกแผ่นแถมให้ด้วย ใครพลาดรางวัลตอนทายเบบีไปมาทายชื่อกันเล่นๆดูนะ จะบอกว่าที่ผ่านมามีคนทายถูกแล้วด้วย ไม่ยาก สามารถมาร่วมสนุกได้ทาง rachwin Journal ปิดรับตอน หกโมงเย็นนะคะ ด้านแฟนๆ ก็แห่เข้ามาทายกันเพียบ เอาเป็นว่าลูกชายคนแรกของก้อยกับตูนจะชื่ออะไรนั้น รอติดตามและรอลุ้นกันต่อไปนะคะ